ย้ำ ประชาชนยังต้องสวมแมสก่อนโควิด สิบเก้า เข้าสู่โรคประจำถิ่น ต้องฉีดวัคซีนมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวช่วย ต้าน สร้าง ภูมิสู้โรค น้องๆมีความคิดเห็นอย่างไร หากเร็วๆนี้ ศบค ให้ถอดแมสได้
สำหรับหนูเห็นด้วยนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ทุกคนก็ได้รับวัคซีนครบทุกคนแล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งโรคนี้ก็แทบจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วค่ะ และเชื่อว่าทุกคนนะคะก็จะมองเหมือนหนูก็คือ มองว่าโรคนี้นะคะไม่ได้มีความร้ายแรง แล้วก็ความน่ากลัวเหมือนมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกคนนะคะก็จะได้ใช้ชีวิตตามปกติมากขึ้นค่ะ
หนูคิดว่าเราไม่ควรถอดหน้ากากอนามัยค่ะ เพราะว่าจากการรายงานและการวิจัยนะคะ พบว่าต่อให้พวกเราทุกคนนะคะ ฉีดวัคซีนมาแล้วทั้งหมด สอง โดส หรือครบนะคะ แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะสามารถติดเชื้อโควิดได้ค่ะ เพราะว่าวัคซีนนะคะไม่ได้ป้องกันเราจากเชื้อโควิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ และหนูคิดว่าการที่เราสวมหน้ากากอนามัยนะคะ เป็นการป้องกันทั้งตัวเราเองและผู้อื่นค่ะ เพราะว่าตัวเราเองนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเรามีเชื้ออยู่ในตัวหรือเปล่าค่ะ
สำหรับหนูนะคะ หนูมองว่าในปัจจุบันเนี่ยไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วนะคะ เราสามารถถอดหน้ากากแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ เพราะว่าบางคนนะคะอาจจะมีโรคประจำตัวหรือว่าระคายเคืองหน้ากากอนามัยค่ะ แต่ว่าการที่เราสวมหน้ากากนะคะ ก็ถือเป็นการป้องกันตัวเองที่ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไวรัสหรือว่ามลพิษทางอากาศค่ะ
ขณะนี้โควิด สิบเก้า ของประเทศไทยยังไม่เข้าเกณฑ์โรคประจำถิ่น คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติออกแนวทางพิจารณาโรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นไว้ ดังนี้ ผู้ป่วยรายใหม่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น คนต่อวัน อัตราป่วยตายน้อยกว่าร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลน้อยกว่าร้อยละสิบ และกลุ่มเสี่ยงป่วยรุนแรงได้รับวัคซีนอย่างน้อย สอง โดส มากกว่าร้อยละแปดสิบทุกคนยังคงต้องสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง หมั่นล้างมือตามปกติ เพื่อให้ประชาชนประกอบอาชีพได้ และทำให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนต่อไป